สวัสดีครับ สวัสดี พี่ๆน้องๆเพื่อนๆชาว YouTube ทุกๆท่านเนาะครับ เมื่อนี้พามาเบิงทีมงานทรัพย์สถิตนะครับ เยี่ยม195แรงมากครับล็อกกี้ 6HE ไงกุ๊บเทียบพี่น้องเลย อายุกับเจ้าโกเบนะพี่น้อง โกเบลโก้ มักเที่ยรอยเย่นะครับ มาลองมาชมฝีมือโชเฟอร์ใหม่เบิ่งกันนะพี่น้อง สิฝีมือขนาดใดนะครับการลอกหน้า สมคำ ผู้บ่าวเอ็ดโซว่าบ่ว่าฝีมือดีครับ มักที่ จูตานินะครับ เก่านอกญี่ปุ่นพี่น้องต้นนี้ เสยเล็กจัดมาใหม่เป็นน้องใหม่ทรัพย์สถิตนะครับ มารอชมกันนะพี่น้อง เบิ่งการตักของเพิ่น ฝีมือบอ จัดไปมันมาดแล้วประมาณ30เที่ยวแล้วพี่น้อง ใส่เครื่องอิซูซุพี่น้อง สี่สูบ Direct Injection Turbo นะครับ85แรงมา ปั๊มคาวาซากิ K3V63 นะครับ ใบแท็ก50เส้นรูเลอร์6ลูกแค่เลียตัวเดียวครับ ปุ่งเกียอยู่ที่ 0.5 ลูกบาศก์เมตรพี่น้อง สีเหลืองดอกคูณ น้ำหนัก12ตัน วันนี้จัดให้ทีมงานเต็มๆเลยครับวันนี้ ไฟฟ้าเต็มครับ สำหรับเพิ่นนี่ นะครับ เมื่อเช้าก็เปลี่ยนน้ำมันเชียงเปลี่ยน กองไม้ ให้เพิ่นนะครับ เปลี่ยนแขวไม้ครับใส่แขวใส่ฟันปีศาจเลยพี่น้องตัวนี้ การทำงานก็ ปานกลางครับบ่ถึงกะเร็วบ่ถึงกะซ่าพี่น้อง สิได้ให้สร้างมาเช็คปั๊มให้อยู่ นะครับ ไปแล้วครับ EH 700นะครับตัวนี้ เจ้าหัวลิง โอ้ เป๊ปซี่น้อย2 ขวด <laughs> โชเฟอร์มอดว่าสั้นพี่น้อง โชเฟอร์มอด นะครับเป็นผู้บ่าวนะครับเป็นผู้บ่าวพี่น้อง ยังโสดอยู่ยังโสดอยู่ครับ อายุประมาณ18-19นี่แหละพี่น้องผู้บ่าวมอดว่าสั้น เอา ไปรอทางไหนมา ไปรอใส่มา ไปรอใส่มา ไปรอใส่มาบ่เห็นหน้าเห็นหนวดมึง
จอด
แม่นบ่ ผู้บ่าวเวบ
สัมผัสเป็นกัน
ผู้บ่าวมอดว่าสั่น
อ่านเลย
บ้านโน้นเกษตร
เกษตรอีกแล้ว
แม่นผู้บ่าวทางโน้นเกษตรว่าสั่น
เกษตรมีความไม่คู่อะไรอ่ะ
หมู่
ได้
เอสโซหามาให้ว่าสั่น ว่าเอสโซหามาให้ว่าฝีมือดีอยู่ดิ ฝีมือนี่จังซี่เลยลูกพี่ว่าสั่น เดี๋ยวค่อยติดตามค่อยเบิ่งพี่น้อง ว่าสิฝีมือดี สมคำล่ำลือบ่ โอ้ย โอ้ โอ้ ผู้บ่าวจะเฮ็ดหยังเนาะครับ <laughs> ผู้บ่าวเนี่ย เอา ชมกันต่อพี่น้อง ไป ทางกะ เลียนสบายสบายพี่น้อง ยังบ่ท่านมีอาการวาสิลมเนาะครับ ดู ทางแคบๆสิไหวบ่ ผู้โซ่นะครับ 6M60 ครับผู้240แรงมาพี่น้อง เบิ่งเพิ่นจิเข้าช่องแคบๆนะครับ มาเบิ่ง ทีมงานทรัพย์สถิตครับ ถอยเข้าที่แคบๆนี่พี่น้องเอ้ย กระจกไฟฟ้า โอ้แจมแจมแจม จกพับได้เนาะครับ ผู้บ่าวอุ้ย บ้านหนองฟ้าเนาะครับผู้บ่าวทางหนองฟ้า ที่มองนี้ ประมาณ30เที่ยวครับ เทไปแล้วประมาณ20เที่ยวนะครับ โอ้สำบายจังหนึ่งกระจกไฟฟ้าเนาะครับ มิตซูบิชิครับฟูโซ่240แรงม้านะครับตัวนี้ เอาฮิโน่ครับ ผู้บ่าวอินโซ จวดขนาดได้ครับ168แรงมาเนาะครับ GH 700นะครับตัวนี้ เอา นี่ครับฝีมือขนาดครับ สำหรับผู้บ่าวอินโซนี่ จวดจวดอย่างเดียวเลย เมื่อนี้รถดำแดนกัน4คันพี่น้อง พองานนี่90เที่ยวเนาะครับ งาน90เที่ยว เมื่อนี้ผู้เบา ฤทธิชัยบ่มาเนาะครับ จัดหนักขึ้นที่ใดบุมาบ่ได้ครับ ลืมเอาตั๋วให้วะ <laughs> ลืมเอาตั๋วให้ <laughs> ผู้ว่าอาจกับ ผู้บ่าวเว็บนี่บ่มาครับว่าทางแคบนะครับแลนอยู่ทางบ้านบาโค มานี่ก็2คันนะครับ
เฮ้ยรถดำมากเลยรถผู้ใดเนี่ยรถประกอบบ่ รถพี่แดงพี่แดง กัดกล้วย เฮ้ยมันดีผสม
แคบๆครับ แคบจังหน่อย เออ เครื่องคมมันเร็วครับตอนนี้ ใกล้แล้วครับใกล้แล้ว เดี๋ยวปิดท้ายด้วยเจ้าฟูโซพี่น้อง มิตซูบิชิฟูโซ ทางก็แคบพี่น้อง ดีนะกระจกพับได้ <laughs> เอ้ย ยังเอามาจนออกมาพี่กะทีย้ายน้ำมันนี่น้ำ สำหรับคลิปนี้ลากันสำนี้ละพี่น้อง ปิดท้ายด้วยเจ้าผู้โซ่นะครับ แล้วคลิปหน้าจังกลับมาพบมาพ้อกันใหม่ครับ ขอให้พ่อแม่พี่น้องสุขภาพร่างกายแข็งแรง เงินทองใส่กันหลายๆครับ สวัสดีครับ